โอ้ไม่มี
จุจุ จูนี่จุ นี่ฮะทุกคน
โคตรเปรี้ยว แซ่บๆหำหำ
กู ไอสัตว์ นี่อยู่นี่จูจี้ นี่ฮะ ว่ากินเมง ส่วนนี้ยังไงตูดเหม็น อยู่นี่กับอันจูจี้
อืม
เดอะเดอะ มาต่อช้ำๆอย่างนี้อร่อยเกิน
Aduh, wah besar tu ni. Lagi kita kena basuh. Dan ni pula.
จ้า
สัตว์
Bang nak siapa? เจ้าของบ้านมันอยู่
สนุกเพราะเราทีนี้
แต่อันนี้อยู่นะครับ
เออว่ะ
อะไร
อ่าชิบหายแล้วไง
เจ้าของบ้านไม่อยู่เราเอาเนี้ย
แต่เนี้ยครับอยู่นะครับเนี่ยไอ้นี่อยู่ครับ
ที่ต้นนั้น ที่ต้นเนี้ยส่วนที่ต้นนี้ ผมเอาครับ เจ้าของบ้านไม่อยู่
อร่อยไหม
เจ้าของบ้านไม่อยู่เลยครับ
เจ้าของบ้าน
เจ้าของบ้านไม่อยู่ครับ
เจ้าของบ้านไม่อยู่ครับกำลังไป
แล้วพบกับ
อยู่นะครับ ไปดินปา
ช่องเซาบานตุเด้งชาแนลนั่นเองนะฮะ
ใช่ครับ
ถ้ากด subscribe ให้ถึงสิบล้านซับ จะโชว์ตูดเด้ง
โอ้ สิบล้านอีกตั้งสามปีนะ เชื่อกูดิ ประยุทธ์ลาออกก่อน
ฮะ เกี่ยวอะไรกับอายุ
ก็ว่าประยุทธ์มันเฮี้ย
ย่า อ่ะก็จีน แซ่บ
ไม่ควรทำตาม คุณอาจจะเป็นโรคเปรี้ยวก็ได้นะครับถ้ากินแบบนี้ ไม่ควรทำตาม
เด็กๆเด็กๆไม่เกินสามปีอย่าทำตามนะครับ
อู้ เด็กๆไม่เกินสามปีไม่เข้าใจพวกเราหรอกว่าเยอะเอ้ย
เด็กๆต่ำกว่าสามปีอย่าควรทำแบบนี้นะครับ
ไม่ควรจริง เด็กๆแบบตัวยอดูแกแต่ด่านะนี่ แบบแต่เดี๋ยวผมจะโพสต์ลงไปใน ยูทูบ
อร่อยมากนะครับทุกคน
อัลฮัมดุลิลละห์
ยันปฏิตาจะโซบานตูเด้งแล้วก็จะตัดต่อเพลงนะครับ
เพลง เพลง
ว่าว่าทุกคนวันนี้กับเสา
เสาบ้านตู
อ่ะมึงนะ
บานตูเด้ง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 หน้าเด้งหลังเด้ง
เด้งหลังเด็กหน้า เด้งเด้งหน้า
เด้งพ่อมึง
นะครับ
ไม่ก็ กาเว
ผมอะเป็นลูกศิษย์โรนัลโดและลูกศิษย์สปีด
ผมเป็นโรนัลโดจูเนียร์นะครับ
แปลเลย
โรนัลโดแก่แก่แล้วเนาะแก่
นะครับโรนัลโดว่าเยอะแปลเลย
ยายใหญ่โตโต้ ชน
สาระ
คุณไม่ไหวแล้ว ดูเสียงครับ
ถ้ากินแบบนี้นะครับ
ดูแมวปลาเตะ
ผงมาม่าเนี่ย กินเสร็จ
เด็กๆต่ำกว่าสามปีปี
ไปดื่มน้ำด้วยครับ สามพี่ปะ
อย่าควร อย่าทำอย่าตำคาผ่าน
สาม what the fuck what the fuck
มันแบบ มันแซ่บ
แซ่บ
มันอร่อย
แล้วก็แบบปากแซ่บด้วย
แล้วมันก็เผ็ดแล้วมันก็เปรี้ยวมากโคตรโคตร
ปากแซ่บมาก
อัลฟาเจเลาะอร่อยครับ น้ำแซ่บซีบ
ดูนะฮะ เรากินแบบแซ่บอีหลีนะครับ
อาจจะฟาเจละ ยีละแปลอันเนวะเย กากา
ล่ะ
จะเอาไหนก็หยิบเลย
เอาเล็กก่อน
แบบนี้แบบช้ำๆนะฮะทุกคน คำสุดท้าย
ตอนนี้ผมว่า ปากผมจะไม่ไหวแล้ว
ไม่เอาไปแล้ว
เกมไม่โอเปล่า
ปาได
ถ้าขอว่างไม่อยู่แต่นี่อยู่นะ
อันนี้อยู่เจ้าความบ้านไม่มีครับ
Kakak dah habis ke oi.
มาอยู่ครับ
Oh. Kakak dah habis.
เฮ้ยซีรีส์ มันตดเลยนะฮะ ยืนครับ เอาเด้อ กระปุกถ้าอัสฟัดดูอยู่ก็กินเถอะ น้องๆหนูๆทุกท่านอย่าทำตามนะครับ
กูไม่ไหวแล้ว
ฉันก็ไม่ไหวแล้วฮะ
Hey. Hey. Gemik down kat tu Fendi. Kakak mama dah habis Fendi.
ไม่เอาป่ะ ไม่เอาป่ะไม่เอาป่ะ
รู้จักป่ะไอชูสปีด อืมอืม อืมอืม
ไปเนี่ยตัว
มีแหละ เอ้ยไม่ได้แล้วตัว ไป
อ่ะ
แป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมมา
ดีค่ะเด้
เอ้ยปุ๊บป้าปุ๊บป้า
นานไหมคะทุกคน เราไปเอาอันนี้ แม่
มาแล้วครับ
มากัดตัวบางตัว อี พี สอง
ใครอยากดูเอ็ไปดูได้ อี พี สอง อันนี้ยังอยู่
ใครอยากใครอยากดูดูได้ อี พี สองนะฮะ
บางว่าละ
อ่า อี พี สองพรุ่งนี้ กดติดตามไปด้วย
มา
ใครอยากดูคนแรกกดติดตามนะ
มา